ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ครั้นแล้วกวนเย่าชานก็เฉลียวใจได้ว่าการต่อสู้บนกระจกเทพ6วิถีนี้เปรียบเสมือนกับการต่อสู้อยู่ภายในเขตแดนพลังของเฉินเซี่ยง อย่างไรก็ตามเขตแดนพลังนี้มีความพิเศษเป็นอย่างมากและในที่สุดกวนเย่าชานจึงตระหนักได้ว่ากระจกเทพ6วิถีสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งและผลักดันศักยภาพให้กับเฉินเซี่ยงได้เป็นอย่างดี อันที่จริงกวนเย่าชานไม่ได้รู้เกี่ยวกับกระจกเทพ6วิถีอย่างไรนะ เพราะในครั้งอดีตผู้ใช้งานกระจกเทพ6วิถีก็คือเทพเจ้าวิถีรังสรรค์แต่แน่นอนว่าเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ไม่สามารถใช้งานกระจกเทพ6วิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะท้ายที่สุดแล้วเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ไม่ใช่เจ้าของกระจกเทพ6วิถี เฉินเซี่ยงคือเจ้าของกระจกเทพ6วิถีเพียงหนึ่งเดียวซึ่งเสี่ยวจิงก่อกำเนิดขึ้นมาจากสายสัมพันธ์ระหว่างเฉินเซี่ยงกับกระจกเทพ6วิถี ดังนั้นเสี่ยวจิงกับเฉินเซี่ยงจึงมีจิตวิญญาณที่หยั่งถึงซึ่งกันและกัน กล่าวคือกระจกเทพ6วิถีสามารถควบคุมตนเองในสถานการณ์เฉพาะหน้าได้สอดคล้องกับความต้องการของเฉินเซี่ยงนั่นเอง ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าจะไม่มีผู้ใดคู่ควรกับกระจกเทพ6วิถีไปมากกว่าเฉินเซี่ยงและมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถใช้งานกระจกเทพ6วิถีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อหันมองไปยังเฉินเซี่ยงกว่า10ร่างกวนเย่าชานก็รู้สึกตาลายขึ้นมาทันทีและแม้มันจะมี10แขนแต่มันไม่รู้ว่าจะโจมตีเฉินเซี่ยงร่างใด ถือว่าเจ้าเป็นผู้ชนะ จู่ๆกวนเย่าชานก็ตะโกนขึ้นข้ายอมรับว่าประเมินความแข็งแกร่งของเจ้าต่ำไปไม่นึกเลยว่าเจ้าจะสามารถควบคุมกระจกเทพ6วิถีได้เป็นอย่างดี ลาก่อน กวนเย่าชานกล่าวแล้วจึงเตรียมทะยานออกจากพื้นกระจกเทพ6วิถีมันรู้ดีกว่าไม่สามารถเอาชนะเฉินเซี่ยงในสถานที่นี้ได้ เฉินเซี่ยงสยะยิ้มมุมปากเจ้าว่าอย่างไรหรือ ข้าได้ยินไม่ถนัด ข้ายอมรับว่าไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้แต่อย่าได้ใจเกินไปเพราะเจ้าเองก็ไม่สามารถคุกคามข้าได้ กวนเย่าชานกล่าวแล้วจึงเหาะทะยานสูง ทันใดนั้นกระจกเทพ6วิถีได้หมุนวนรอบตนเองอย่างบ้าคลั่งก่อให้เกิดแรงดึงดูดเหนี่ยวรั้งกวนเย่าชานที่กำลังจะทะยานหนี ใครบอกว่าข้าไม่สามารถคุกคามเจ้าได้ เสียงตะโกนของเฉินเซี่ยงดังขึ้นก่อนที่กวนเย่าชานจะถูกแรงดึงดูดเหนี่ยวนำลงมาที่กระจกเทพ6วิถี ยามนี้เฉินเซี่ยงนึกขันในใจเพราะกระจกเทพ6วิถีไม่เคยแสดงอิทธิฤทธิ์เช่นนี้มาก่อน สำหรับเหตุผลที่ทำให้กระจกเทพ6วิถีมีศักยภาพสูงขึ้นแท้จริงก็เป็นเพราะการดูดซับพลังจากภาพสะท้อนและการที่อยู่ใกล้เคียงกับดวงชะตาแห่งวัฏจักร ตำแหน่งของดวงชะตาแห่งวัฏจักรนี้กล่าวได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยพลังงานและด้วยการดูดซับพลังภาพสะท้อนจึงทำให้กระจกเทพ6วิถีมีอำนาจพลังกล้าแกร่งยิ่งขึ้น ยามนี้กวนเย่าชานตื่นตระหนกเป็นอย่างมากจิตใต้สำนึกของมันกำลังตำหนิตนเองที่หยิ่งผยองเกินไปมิฉะนั้นมันจะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ เจ้าต้องการยุติการเผชิญความทุกข์ตรมของดวงชะตาแห่งวัฏจักร อีกทั้งยังชี้นำให้พระวิหารแห่งสวรรค์กับพระวิหารไร้วิถีเข้ามาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายในมหาดินแดนทั้ง10เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้ากับกระจกเทพ6วิถีจะปล่อยให้เจ้ากลับไปแต่โดยดี เฉินเซี่ยงหัวเราะเย้ยหยัน อย่าได้ใจไปนัก ถึงอย่างไรเจ้าก็ไม่มีทางปลิดชีพข้าได้ กวนเย่าชานกล่าวอย่างมั่นใจกระทั่งจับตัวข้าเจ้ายังไม่มีปัญญาเสียด้วยซ้ำเด็กเมื่อวานซืนอย่าริอวดดีฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นเช่นไรประเดี๋ยวเจ้าจะได้รู้ ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็เข้าจู่โจมด้วยกระบี่มังกันครามเพชฌฆาต กวนเย่าชานไม่คิดหลบเลี่ยงมันมั่นใจว่าเฉินเซี่ยงไม่สามารถสังหารมันได้ ดังนั้นมันจึงปล่อยให้เฉินเซี่ยงโจมตี เป็นอีกครั้งที่ร่างกายของกวนเย่าชานต้องแตกกระจายด้วยกระบี่มังกันครามเพชฌฆาต อย่างไรก็ตามเมื่อดวงแสงสีทองกำลังจะทำการหลอมรวมเพื่อฟื้นคืนร่างกายเฉินเซี่ยงได้ปลดปล่อยเตาเทพท้าพิภพออกมาพร้อมควบคุมให้เหนี่ยวนำดวงแสงสีทองเข้าไปกักขัง หลังจากดวงแสงเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพกวนเย่าชานก็ไม่สามารถบูรณาการร่างกายขึ้นได้ ดังนั้นมันจึงทำได้เพียงควบคุมให้ดวงแสงพุ่งกระแทกผนังด้านในเตาเทพท้าพิภพ โดยหวังว่าจะทะลุทะลวงออกมาได้ แน่ละว่าความพยายามของมันเป็นเรื่องที่สูญเปล่าเพราะเตาเทพท้าพิภพไม่มีการบุบสลายแม้แต่น้อย เด็กเหลือขอฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นเช่นไรยามนี้เจ้าสมควรได้ประจักษ์แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ เต่าเทพท้าพิภพ เป็นไปไม่ได้เต่าเทพท้าพิภพอยู่กับเจ้าได้อย่างไร กวนเย่าชานอุทานน้ำเสียงตื่นตะลึงสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำอย่างเจ้าไม่สามารถครอบครองดวงชะตาแห่งวัฏจักรนี้ได้ แม้เฉินเซี่ยงจะไม่สามารถสังหารกวนเย่าชานได้แต่เขาสามารถคุมขังมันได้ด้วยเตาเทพท้าพิภพแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เขามีอารมณ์เบิกบาน เจ้ากาโง่ทำไมข้าถึงจะครอบครองเตาเทพท้าพิภพไม่ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะเอาเถอะยามนี้ข้าไม่ยังอยากจะเสวนากับเจ้ารอให้ข้าเสร็จธุระก่อนก็แล้วกัน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็นำเตาเทพท้าพิภพกลับไปเพาะบ่มตามเดิม หลังจากผ่านไปได้สักพักเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าอำนาจพลังแห่งความทุกข์ตรมเกิดการอ่อนกำลังลงเป็นอย่างมาก เกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัยยามนี้เขายังยืนอยู่บนกระจกเทพหกวิถีขนาดใหญ่ที่กำลังดูดซับพลังงานจากภาพสะท้อนต่อไป แม้เฉินเซี่ยงจะอยู่ในเขตแดนพลังแห่งความทุกข์ตรมแต่ตัวเขาไม่ได้มีผลกระทบต่อการเผชิญกับความทุกข์ตรมแต่อย่างใด หลังจากพลังแห่งความทุกข์ตรมอ่อนแอลงชายหนุ่มหัวล้านที่สู้กันเองก็สามารถควบคุมตนเองได้ ปัจจุบันกวนหญิงไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงจัดการท่านลุงสามของนางได้อย่างไรเนื่องจากเฉินเซี่ยงมีหลายตัวตนขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก ครั้นแล้วนางก็มองเห็นเฉินเซี่ยงเพียงร่างเดียวส่วนท่านลุงสามของนางหายตัวไปแล้ว ท่านลุงสามท่านลุงสาม กวนหญิงตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับ เฉินเซี่ยงได้ยินเสียงตะโกนของนางแต่เขาไม่จะให้ความสนใจเพราะกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาแห่งวัฏจักร หากว่าดวงชะตาแห่งวัฏจักรท้าพิภพข้ามผ่านความทุกข์ตรมได้สำเร็จมหาดินแดนท้าพิภพที่มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและเมื่อถึงเวลานั้นเขาก็อาจเดินไปยังอาณาเขตชั้นเซียน แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงต้องการตาหาวิหารท้าพิภพเพราะเขาไม่รู้ว่าทำไมวิหารท้าพิภพถึงต้องไปที่อาณาเขตชั้นเซียน นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังต้องการสืบค้นเกี่ยวกับกลุ่มองค์กรที่อยู่เบื้องหลังกวนเย่าชาน เกี่ยวกับการไปที่อาณาเขตชั้นเซียนนั้นยังมีอีกหลายสิ่งให้เฉินเซี่ยงจัดการยกตัวอย่างเช่นการเล่นงานพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถี เป็นต้น ในความคิดเห็นส่วนตัวของเฉินเซี่ยงมองว่าทั่วทั้งวัฏจักรท้าพิภพสมควรได้รับการกำกับดูแลจากดวงชะตาแห่งวัฏจักรแต่เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ดวงชะตาแห่งวัฏจักรจะสามารถกำกับดูแลวัฏจักรท้าพิภพได้ทั้งหมด เฉินเซี่ยงมองไปยังดวงชะตาแห่งวัฏจักรขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายจู่ๆเขาก็เกิดความรู้สึกแปลกๆความรู้สึกนั้นคล้ายกับว่าเขากำลังยืนดูตัวเองในเงากระจก ดวงชะตาแห่งวัฏจักรยังคงเผชิญกับความทุกข์ตรมต่อไปขณะที่กระจกเทพหกวิถีย่อขนาดลงอย่างช้าๆเช่นกันกับภาพสะท้อนด้านบนท้องฟ้า ท้ายที่สุดภาพสะท้อนจึงเลือนหายแน่ละว่าทั้งหมดกลายเป็นพลังงานเข้าสู่กระจกเทพหกวิถี กระจกเทพหกวิถีกลับคืนขนาดปกติยามนี้มันเหาะทะยานพาเฉินเซี่ยงออกจากเขตแดนพลังแห่งความทุกข์ตรม ทันทีที่เฉินเซี่ยงออกมาด้านนอกเขาก็ได้พบกวนหญิงและสองชายหัวล้าน กวนเย่าชานเป็นท่านลุงของเจ้าใช่หรือไม่ ชายคนนี้ต้องการยุติการเผชิญความทุกข์ตรมของดวงชะตาแห่งวัฏจักร ทีนี้เจ้าจะจัดการกับมันเช่นไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มหยันหากจำไม่ผิดเจ้าเคยพูดว่าการเผชิญความทุกข์ตรมของดวงชะตาแห่งวัฏจักรสมควรปล่อยไปตามวิธีทางของมันและไม่มีผู้ใดเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือแทรกแซง กวนหญิงถึงกับพูดอะไรไม่ออกนางไม่นึกเลยว่ากวนเย่าชานจะมาที่นี่เพื่อยุติการเผชิญความทุกข์ตรมของดวงชะตาแห่งวัฏจักรจริงๆ ท่านลุงสามไปไหนแล้วหรือ กวนหญิงกล่าวถาม ข้าจับตัวมันเอาไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวหากเจ้าต้องการรับตัวมันกลับไปเจ้าจะต้องคุกเข่าแก่ข้าและพาข้าไปพบบุคคลระดับสูงของพวกเจ้า กำแหง ชายหนุ่มหัวล้านตวัดลั่นครั้นจึงพุ่งคมดาบเข้าหาเฉินเซี่ยง กวนหญิงต้องการหยุดชายหนุ่มหัวล้านแต่นางช้าไปเสียแล้ว สำหรับเหตุผลที่นางต้องการหยุดชายหนุ่มหัวล้านหาได้เป็นไปเพื่อความปลอดภัยของเฉินเซี่ยงหากแต่เป็นเพื่อความปลอดภัยของชายหนุ่มหัวล้าน เฉินเซี่ยงใช้มือเปล่าจับคมดาบครั้นจึงออกแรงกระชากชายหนุ่มหัวล้านเข้าหาตัวพร้อมกับเหวี่ยงพลังฝ่ามือตบสวนออกไป พลังฝ่ามือของเฉินเซี่ยงมาจากการผสานอำนาจพลังเต๋าหยวนเซียนอันหนักหน่วงรุนแรงดังนั้นร่างกายของชายหัวล้านจึงต้องแตกสลายในบัดดล พวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถเช่นเดียวกันหลังจากร่างกายแตกสลายมันได้ปรากฏดวงผลึกสีขาวลักษณะคล้ายกับ ดวงแสงสีทองของกวนเย่าชานเพียงด้วยกว่าที่ขนาดและพลังแสง เฉินเซี่ยงเดาว่ามันสมควรเป็นผลึกเต๋าหยวนชนิดพิเศษและมีการสั่งสมพลังวิญญาณไว้ภายใน กระบวนการฟื้นคืนร่างกายของชายหนุ่มหัวล้านมีความล่าช้ากว่ากวนเย่าชานอย่างเห็นได้ชัด คิดจะฟื้นคืนร่างกายต่อหน้าศัตรูงั้นหรือ ช่างโง่เง่าเสียยิ่งกระไร เฉินเซี่ยงแค่นเสียงปนหัวเราะครั้นจึงใช้ฝ่ามือคว้าดวงผลึกแสงเอาไว้ เฉินเซี่ยงทดลองออกแรงบีบแต่ไม่คิดจะบดขยี้ให้แตกกระจายหลังจากตรวจสอบอยู่ครู่เขาก็ได้ส่งมันเข้าสู่กระจกเทพหกวิธีก่อนจะให้เสี่ยวจิงเคลื่อนย้ายไปกักขังในเตาเทพท้าพิภพ ท่านทำอะไรกับเขา กวนหญิงกล่าวถามด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ชายหนุ่มหัวล้านอีกคนยืนนั่งยามนี้มันไม่กล้าโจมตีเฉินเซี่ยง ข้าจับมันไว้เช่นเดียวกับกวนเย่าชาน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มดูเหมือนพวกเจ้าจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ข้าเคยคิดเอาไว้ กวนหญิงเม้มริมฝีปากยามนี้นางไม่รู้ว่าต้องทำเช่นไรเนื่องจากน้องชายกับท่านลุงสามถูกเฉินเซี่ยงจับตัวเสียอย่างนั้น นายท่านเฉินข้าไม่ต้องการให้เรื่องราวต้องบานปลาย ฉะนั้นข้ายินดีจะช่วยท่านไกล่เกลี่ยกับพวกพ้องของข้าเพียงแต่ท่านจะต้องไม่ทำร้ายน้องชายข้ากับท่านลุงสามกวนหญิงกล่าวด้วยความจริงใจ ห้วงมิติมหาดินแดนทั้ง10ปิดตัวแล้วนั่นหมายความว่าพระวิหารไร้วิถีกับพระวิหารแห่งสวรรค์จะไม่สามารถกลับไปได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเฉินเซี่ยงกล่าวข้าไม่ต้องการเห็นพวกมันอาละวาดในสถานที่แห่งนี้พวกเจ้าสามารถช่วยข้าได้หรือไม่ กวนหญิงหันไปกล่าวกับชายหนุ่มหัวล้านว่ารีบไปดำเนินการ ชายหนุ่มหัวล้านพยักหน้าครั้นจึงจากไปทันที ข้ารับประกันได้ว่าพระวิหารไร้วิถีกับพระวิหารแห่งสวรรค์จะไม่ก่อความวุ่นวายภายในมหาดินแดนทั้ง10กวนหญิงกล่าว เจ้าควรเตือนให้พวกมันรีบหาทางออกจากมหาดินแดนแห่งนี้โดยเร็วที่สุดเพราะหลังจากดวงชะตาแห่งวัฏจักรข้ามผ่านความทุกข์ตรมข้าจะเริ่มการกวาดล้างพวกมันทันที เฉินเซี่ยงกล่าว กวนหญิงรับรู้เรื่องที่เกิดกับกองทัพภูตอสูร ดังนั้นนางจึงไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงคุยโวหรือโอ้อวด ปัจจุบันพวกนั้นไม่สามารถออกจากที่นี่ได้กวนหญิงกล่าวนายท่านเฉินหากท่านลงมือจริงๆขุมกำลังหลักของพวกนั้นจะไม่ปล่อยท่านเอาไว้ ใครสน เจ้าคิดหรือว่าข้าหวาดกลัวพวกมัน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม นายท่านเฉินพวกนั้นค่อนข้างน่ากลัวและที่สำคัญพวกนั้นไม่ได้เชื่อฟังพวกเราอย่างเคร่งครัดอันที่จริงพวกนั้นมีข้อตกลงกับพวกเราในเรื่องของวัฏจักรท้าพิภพกวนหญิงถอนหายใจพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถีที่แข็งแกร่งจริงๆไม่ได้อยู่ในวัฏจักรท้าพิภพ ช่างปะไร ไม่ว่าพวกมันจะอยู่ที่ใดข้าจะตามไปล้างผลาญพวกมันให้สิ้นซาก เฉินเซี่ยงกล่าวในเมื่อพวกมันกล้าผนึกประทับข้าข้าจะต้องมอบบทเรียนที่สะสมให้แก่พวกมัน นายท่านเฉินระหว่างพวกเรายังมีความเข้าใจผิดต่อกัน ข้าหวังว่าจะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยและปรับความเข้าใจข้ารับรองว่าในอนาคตพวกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพระวิหารไร้วิถีและพระวิหารแห่งสวรรค์อีกต่อไปกวนหญิงกล่าว เจ้าจะรับประกันได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากลุ่มองค์กรของพวกเจ้าเรียกว่าอะไรไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งของเจ้าในองค์กรเสียด้วยซ้ำพวกเรามาจากตระกูลกวนหนึ่งใน6ตระกูลแห่งเผ่าพันธุ์ดวงชะตานอกเหนือจากตระกูลกวนก็เป็นตระกูลเฉียนหยินหยางกงเซี่ย กวนหญิงหยิบตราหยกออกมาแล้วจึงกล่าวต่อว่านี่คือตราหยกประจำตระกูลกวนพวกเรามีความเชี่ยวชาญผนึกประทับและข่ายพลังตลอดไปจนถึงอัครเวท พระวิหารแห่งสวรรค์กับพระวิหารไร้วิถีมีความเป็นมาอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พระวิหารแห่งสวรรค์ก่อตั้งโดยตระกูลเซี่ยขณะที่พระวิหารไร้วิถีก่อตั้งโดยตระกูลกงกวนหญิงกล่าวพวกนั้นก่อตั้งพระวิหารแห่งสวรรค์และพระวิหารไร้วิถีในวัฏจักรต่างๆโดยจุดประสงค์หลักเป็นการรวบรวมผู้คนในวัฏจักรต่างๆเพื่อแผ่ขยายอำนาจ ตระกูลหยินกับตระกูลหยางมีส่วนในการผนึกข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม กวนหญิงพยักหน้าพวกนั้นเป็นตัวการหลัก พระวิหารไร้วิถีกับพระวิหารแห่งสวรรค์เป็นตัวขับเคลื่อนหรือดำเนินการแต่แท้จริง6เผ่าพันธุ์ดวงชะตาล้วนอยู่เบื้องหลังขุมกำลังทั้งสองกวนหญิงกล่าวนางมองไปยังดวงชะตาแห่งวัฏจักรครั้นจึงกล่าวว่าสำหรับพวกเรามีหน้าที่ปล่อยให้วัฏจักรขับเคลื่อนไปในวิธีทางของมัน ดังนั้นทั้ง6ตระกูลจึงไม่มีความสามัคคีงั้นสิ เฉินเซี่ยงรู้สึกหนักใจไม่น้อยเพราะดูเหมือนเขาจะมีศัตรูเป็นจำนวนมากซึ่งพวกมันค่อนข้างแข็งแกร่ง วัฏจักรท้าพิภพเพิ่งก่อกำเนิดได้ไม่นานทำให้บุคคลระดับสูงของตระกูลทั้ง6ไม่ได้ให้ความสำคัญสักเท่าไรด้วยเหตุนี้พวกเรารุ่นเยาว์จึงถูกส่งตัวมากำกับดูแลกวนหญิงขมวดคิ้วในท่านเฉินข้ารู้สึกว่าวัฏจักรท้าพิภพไม่ใช่วัฏจักรทั่วๆไป ทำไมเจ้าถึงคิดอย่างนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เพราะมันมีตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับดวงชะตาแห่งวัฏจักรยกตัวอย่างเช่นท่านลุงสามที่ปรากฏตัวเพื่อยุติการเผชิญความทุกข์ตรมของดวงชะตาแห่งวัฏจักรนอกจากนี้ขุมกำลังพระวิหารแห่งสวรรค์กับพระวิหารไร้วิถียังต้องการแทรกแซงการเผชิญความทุกข์ตรมแห่งวัฏจักรกวนหญิงกล่าวแล้วจึงถอนหายใจดูเหมือนตระกูลทั้งหกล้วนคิดไม่ซื่อต่อกัน ข้าไม่สนปัญหาเกี่ยวกับตระกูลของพวกเจ้าเท่าที่รู้ก็คือตระกูลกวนของเจ้ามีส่วนในการผนึกข้า ดังนั้นพวกเจ้าจะต้องชดใช้ เฉินเซี่ยงกล่าวท่านลุงสามกับน้องชายของเจ้าจะได้เป็นอิสระก็ต่อเมื่อข้ารู้สึกพึงพอใจกับการชดใช้ของพวกเจ้า เมื่อเฉินเซี่ยงรู้ว่ามีกลุ่มตระกูลอยู่เบื้องหลังกวนหญิงเขาก็ต้องการตักตวงผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุด กวนหญิงเม้มริมฝีปากครั้นจึงกล่าวว่าขอข้าพูดคุยกับท่านลุงสามได้หรือไม่ แน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับนำเตาเทพท้าพิภพออกมาจัดตั้งทันทีนั้นกวนหญิงก็ตระหนักได้ว่าเหตุใดกวนเย่าชาญจึงตกเป็นเชลยของเฉินเซี่ยง เจ้าเป็นเผ่าพันธุ์ดวงชะตาและหวาดกลัวดวงชะตาแห่งวัฏจักรหรือไม่ เฉินเซี่ยงแส่แยะยิ้มเล็กๆข้าไม่กลัว ดวงชะตาแห่งวัฏจักรขนาดเล็กแตกต่างกับดวงชะตาแห่งวัฏจักรขนาดใหญ่ แน่นอนว่าเตาเทพท้าพิภพเป็นดวงชะตาแห่งวัฏจักรขนาดเล็กส่วนดวงชะตาแห่งวัฏจักรขนาดใหญ่ก็ กวนหญิงยกมือชี้ไปยังดวงชะตาแห่งวัฏจักรขนาดใหญ่แต่แล้วกลับมีบางสิ่งที่ทำให้นางตกตะลึง ปรากฏว่าดวงชะตาแห่งวัฏจักรกำลังจะข้ามผ่านความทุกข์ตรมได้จริงๆยามนี้นางตระหนักได้ว่าเหตุใดหกตระกูลแห่งเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจึงต้องการผนึกประทับเฉินเซี่ยงเอาไว้ เด็กเหลือขอหลานสาวของเจ้าต้องการคุยด้วย เฉินเซี่ยงใช้มือเคาะเตาเทพท้าพิภพ ท่านลุงสามในท่านเฉินยินยอมจะไกล่เกลี่ยกับพวกเราขอท่านโปรดควบคุมอารมณ์ของตนเองด้วยกวนหญิงกล่าว กวนหญิงมีบางอย่างที่เจ้าและข้าไม่อาจตัดสินใจได้ กวนเย่าชานกล่าวพลางถอนหายใจเรื่องนี้มีความซับซ้อนปัจจุบันข้าทำได้เพียงยอมรับชะตากรรมเท่านั้น ทำไมท่านถึงกล่าวเช่นนั้น หน้าที่ของพวกเราก็คือการทำให้แน่ใจว่าวัฏจักรจะขับเคลื่อนไปในวิธีทางของมันไม่ใช่หรือ กวนหญิงขมวดคิ้วถาม หลังจากวัฏจักรท้าพิภพก่อกำเนิดพวกเราจำเป็นต้องเข้าแทรกแซงอันที่จริงไม่ใช่แค่วัฏจักรท้าพิภพเท่านั้นกวนเย่าชานกล่าว และแล้วกวนหญิงก็ตระหนักได้ว่าตนเองยังไร้เดียงสาเกินไปที่ยึดมั่นในเจตนารมณ์มาตั้งแต่วัยเด็กเพราะแท้จริงแล้วตระกูลของนางเป็นพวกมือถือสากปากถือศีล ปล่อยให้วัฏจักรดำเนินไปตามวิถีทางของมันอย่างนั้นหรือ ไม่มีใครรู้หรอกว่าการปล่อยให้วัฏจักรดำเนินไปตามวิถีทางของมันจะก่อให้เกิดภัยคุกคามหรือไม่อย่างไร กวนเย่าชานกล่าวลอลิงออ่างงองูมอมาออ่างงองูที่เฉินเซี่ยงดูก่อนชายคนนี้เป็นตัวแปรที่พวกเราไม่สามารถควบคุมได้ เฉินเซี่ยงต้องอารมณ์เสียกับถ้อยคำของกวนเย่าชานเขาสวนขึ้นด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวว่าข้าเนี่ยนะตัวแปร เฮ้ย วัฏจักรท้าพิภพจะอยู่กันอย่างสุขสงบหากไม่มีพวกงั่งอย่างเจ้าเข้ามาแส่ ไอ้ความวายป่วงที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เป็นเพราะพวกเจ้าทั้งนั้นยังมีหน้ามาว่าข้าเป็นตัวแปรเสียอย่างนั้น ในยามนี้กวนหญิงเข้าใจแล้วว่าหกตระกูลแห่งเผ่าพันธุ์ดวงชะตาต้องการแทรกแซงวัฏจักรที่ก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่เพื่อสยบให้อยู่ภายใต้อำนาจและการควบคุม สาเหตุก็เป็นเพราะวัฏจักรที่ก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่สร้างความกังวลให้กับหกตระกูลแห่งเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ดังนั้นพวกมันจึงต้องการควบคุมวัฏจักรแห่งใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้มีการพัฒนาความแข็งแกร่งจนถึงขั้นเป็นภัยคุกคาม ด้วยเหตุนี้เมื่อวัฏจักรท้าพิภพก่อกำเนิดพวกมันจึงเข้ามาควบคุมและแทรกแซงในทันที ยามนี้ข้าไม่สนว่าพวกเจ้าจะคิดอย่างไรเอาเป็นว่าพวกเจ้าจะต้องชดใช้ให้กับข้ามิฉะนั้นเด็กเหลือขอจะต้องเป็นเชลยของข้าไปตลอด เฉินเซี่ยงกล่าวการที่มันตกเป็นเชลยยังมีข้อได้เปรียบสำหรับข้าเพราะข้าสามารถบีบเค้นเอาข้อมูลต่างๆจากมันได้ ข้าแนะนำให้เจ้าปล่อยข้าไปจะดีกว่ามิฉะนั้นหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจะมุ่งความสนใจมาที่เจ้ากวนเย่าชานกล่าวที่ผ่านมาหกตระกูลมักไม่ได้ให้ความสนใจเจ้าแต่ถ้ามีข่าวว่าเจ้าจับตัวข้าเจ้าก็ควรเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากข้าปล่อยเจ้าไปเจ้าจะไม่แพร่งพรายเรื่องของข้าหรอกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่าไม่พวกเราสามารถทำพันธสัญญากันได้ กวนเย่าชานกล่าวข้ารับรองว่าเรื่องของเจ้าจะไม่แพร่งพราย เจ้ากับนางรู้เรื่องของข้าแล้ว เจ้าโล้นอีกสองคนก็รับรู้เช่นกันมคิดว่าข้าปิดปากพวกเจ้าจะง่ายกว่าเฉินเซี่ยงกล่าวเจ้ากับเจ้าโล้นเป็นเชลยข้าแล้วส่วนนางก็อยู่เบื้องหน้าและสำหรับการไล่ล่าเจ้าโล้นอีกคนย่อมไม่เป็นปัญหาสำหรับข้า เจ้าคิดผิดอย่างมหันต์ กวนเย่าชานกล่าวพลางถอนหายใจแม้เจ้าจะมีความสามารถไม่ธรรมดาแต่เจ้าไม่ควรประเมินพวกเราตระกูลต่วนต่ำไปแน่ล่ะว่าพวกเราไม่ได้ไร้ความสามารถอย่างที่เจ้าคิด เจ้ากำลังจะบอกว่ามีวิธีอื่นในการส่งข่าวอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอน ต่อให้พวกเราถูกเจ้าคุมขังและทำการทารุณแต่ตระกูลกวนก็จะค้นพบเรื่องที่เกิดได้ กวนเย่าชานกล่าวเย้ยหยันทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าก็คือการปล่อยพวกข้ากลับไปแต่โดยดี เฉินเซี่ยงใช้มือตบเตาเทพท้าพิภพข่มขู่ให้กวนเย่าชานสะดุ้งตกใจครั้นจึงถามกับกวนหญิงว่าสิ่งที่เด็กเหลือขอพูดเป็นความจริงหรือไม่ กวนหญิงเงียบไปครู่แล้วจึงพยักหน้าพวกเรามีวิธีการส่งข่าวแม้ท่านจะคุมขังพวกเราไว้ทั้งหมดแต่จะไม่อาจปกปิดอะไรได้เพราะพวกเรามีทักษะสื่อสารพิเศษที่ใช้พลังจิตวิน กวนเย่าชานกล่าวแทรกกวนหญิงขึ้นว่าพูดให้ถูกต้องก็คือก่อนที่พวกเราจะตกตายพวกเราสามารถโอนย้ายความทรงจำและสติวิญญาณกลับไปยังตระกูลและหลังจากบ่มเพาะกายเนื้อกับจิตวิญญาณพวกเราก็สามารถจุติได้อีกครั้ง เฉินเซี่ยงประหลาดใจอย่างลับๆเขาเดาว่าทักษะนี้สมควรเป็นความลับสำคัญของการเป็นอมตะของเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ตราบใดที่สติวิญญาณยังปลอดภัยพวกเราก็สามารถฟูมฟักร่างกายเพื่อจุติใหม่นอกจากนี้พวกเรายังสามารถบ่มเพาะจิตวิญญาณขึ้นมาใหม่ได้เพียงแต่กระบวนการนี้ต้องใช้เวลานานกวนหญิงกล่าว ถูกต้อง ฉะนั้นเจ้าสมควรปล่อยพวกข้ากลับไป กวนเย่าชานกล่าว ข้าคิดว่ากระบวนการดังกล่าวสมควรใช้เวลาหลายร้อยปีหากไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายพวกเจ้าจะไม่ละทิ้งจิตวิญญาณอย่างแน่นอนเฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงแสยะยิ้มข้ากล้าพนันได้เลยว่าพวกเจ้าไม่กล้าละทิ้งจิตวิญญาณเพื่อการจุติอีกครั้ง555ถ้อยคำและเสียงหัวเราะของเฉินเซี่ยงอธิบายได้ชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่ปล่อยให้กวนเย่าชานกลับไป กวนเย่าชานรู้สึกหนักใจขึ้นมาทันทีตราบใดที่เจ้าปล่อยพวกเราไปพวกเราจะลืมเรื่องที่เกิดในวันนี้นี่คือผลประโยชน์อันใหญ่หลวงต่อตัวเจ้าเพราะเจ้าจะไม่ถูกไล่ล่าโดยหกตระกูลแห่งเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ต้องบอกเลยว่าผู้ใดตกเป็นเป้าหมายของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาผู้นั้นย่อมไม่มีจุดจบที่สวยงาม กวนเย่าชานกล่าวเสริม ช่างน่าตื่นเต้นทีเดียว เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะจอมโลดโผนอย่างข้ากำลังเบื่อหน่ายอยู่พอดีข้าหวังว่าพวกมันจะออกไล่ล่าในเร็วๆนี้เสียด้วยซ้ำเด็กเหลือขอข้อเสนอของเจ้ามันเป็นเชิงข่มขู่ข้า ฉะนั้นข้าขอปฏิเสธ กวนหญิงถอนหายใจอย่างหนักอกนายท่านเฉินท่านมีข้อเสนอหรือต้องการสิ่งใดหรือไม่ ข้าต้องการให้ตระกูลกวนของเจ้าเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับข้าเพื่อต่อสู้กับเผ่าพันธุ์ดวงชะตาอื่นอีก5ตระกูล เฉินเซี่ยงกล่าวและในระยะแรกพวกเจ้าจะต้องช่วยข้ายึดครองอาณาเขตชั้นเซียน เชิญเจ้าเพ้อฝันต่อไป กวนเย่าชานกล่าวสวนพวกเราตระกูลไม่ใช่พวกโง่เง่าพวกเราไม่มีทางร่วมมือกับเจ้าอย่างแน่นอน ถ้าเช่นนั้นก็เป็นอันยุติการเจเราไว้เพียงเท่านี้พวกเจ้าอยู่เบื้องหลังการเข้ามายังวัฏจักรท้าพิภพของพระวิหารไร้วิธีกับพระวิหารแห่งสวรรค์สรรพสิ่งทั้งหลายต้องตกตายนับไม่ถ้วนแล้วทีนี้พวกเจ้าจะชดใช้อย่างไร กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็วางมือบนไหล่กวนหญิงครั้นจึงแสยยิ้มว่าสาวน้อยเจ้าเคยได้ยินคำว่าเลือดย่อมต้องล้างด้วยเลือดหรือไม่ นายท่านเฉินท่านต้องปล่อยข้ากลับไปพูดเรื่องนี้กับตระกูลท่านลุงสามเป็นพวกหัวรั้นท่านอย่าไปฟังถ้อยคำของเขากวนหญิงกล่าวยามนี้นางกังวลว่าตนเองจะถูกเฉินเซี่ยงคุมขังไว้ในเตาเทพท้าพิภพเช่นกัน กวนหญิงเจ้าไม่สามารถเกลี้ยกล่อมอาวุโสในตระกูลได้กวนเย่าชานกล่าวอย่าได้ฝันลมๆแล้งๆอาจารย์ข้าเป็นอาวุโสระดับสูงของตระกูลกวนหญิงกล่าวไม่ว่าอย่างไรข้าจะต้องพยายามดูก่อน เจ้าพยายามเพื่อช่วยข้าอย่างนั้นหรือ กวนเย่าชานกล่าวเจ้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นเพราะข้ากำลังจะสละจิตวิญญาณและทำการจุติเอาไว้พบกันใหม่ล่าก่อน สิ้นเสียงของมันเตาเทพท้าพิภพก็มีการสั่นไหวเบาๆเฉินเซี่ยงรู้สึกถึงอำนาจพลังชนิดพิเศษหลั่งไหลออกมาจากเตาเทพท้าพิภพและมันเป็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น เขาตรวจสอบด้านในเตาเทพท้าพิภพก็พบว่ามันมีดวงแสงสองดวงแม้จะมีพลังจิตวิญญาณที่กล้าแกร่งแต่ไม่มีสติวิญญาณอยู่ภายในนั้นสิ่งนี้เทียบเท่ากับดวงจิตอันว่างเปล่า ปรากฏว่าชายหนุ่มหัวล้านถูกกวนเย่าชานโน้มน้าวให้ทำการจุติใหม่เช่นกัน ความทรงจำและสติวิญญาณของพวกนั้นที่เคลื่อนย้ายกลับไปจะเข้าสู่สภาวะหลับไหลใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยสีหน้าประหลาดใจ ใช่ การจุติต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1,000 ปีแต่ในระหว่างนั้นจะมีผู้อาวุโสทำการตรวจสอบความทรงจำของพวกเขาและเมื่อถึงเวลานั้นตระกูลอื่นๆจะมารวมตัวกันเพราะมันถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกวนหญิงกล่าวพลางถอนหายใจ เจ้าไม่ต้องหนักใจในเรื่องของข้าเพราะอันที่จริงข้าไม่ได้หวาดกลัวหกตระกูลแห่งเผ่าพันธุ์ดวงชะตา เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม นายท่านเฉินท่านต้องส่งข้ากลับไปไกล่เกลี่ยกับตระกูลข้ารับรองว่าจะพยายามอย่างสุดความสามารถข้าจะโน้มน้าวให้ผู้อาวุโสระดับสูงปกปิดเรื่องการจุติของทั้งสองไว้เป็นความลับกวนหญิงกล่าว ข้ายินดีให้เจ้ากลับไปแต่ไม่ใช่เพราะการโน้มน้าวผู้อาวุโสหากแต่เป็นการส่งสารจากข้าเฉินเซี่ยงสยยิ้มบอกพวกมันว่าไม่ช้าก็เร็วเฉินเซี่ยงผู้นี้จะไปคิดบัญชีแค้นกับพวกมัน กวนหญิงถึงกับพูดอะไรไม่ออกนางไม่เข้าใจเลยว่าเฉินเซี่ยงกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ อย่างไรก็ตามข้าต้องการให้เจ้าอยู่ที่นี่อีกสัก 2-3 วันก่อนว่าแล้วเขาก็ควบคุมกระจกเทพ6วิธียับยั้งการเคลื่อนไหวของนาง แม้กวนหญิงไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงคิดจะทำอะไรแต่นางไม่ได้หวั่นวิตกเพราะสังเกตได้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นบุคคลที่มีคุณธรรม อย่างไรก็ตามกวนหญิงไม่เคยได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงผู้นี้แท้จริงก็คือจอมอันธพาลแห่งวัฏจักรทาพิภพ หลังจากยับยั้งการเคลื่อนไหวของกวนหญิงเฉินเซี่ยงก็กลั่นปรุงเม็ดยาพิเศษหลายเม็ดเสร็จสรรพจึงป้อนใส่ปากกวนหญิง โดยที่อีกฝ่ายไม่อาจรู้ว่าเม็ดยาเป็นเม็ดยาอะไร และแล้วกวนหญิงที่เป็นหญิงสาวหัวล้านก็ได้มีเส้นผมสีดำขลับงอกเงยอย่างรวดเร็ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ